แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ
First Fan
อ่ากลับเข้าสู่รายการของเรานะครับในช่วง First Fan วันนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่พีสะเดิดนะครับ
เย้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่พีสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
หายหน้าหายตาครับสองเดือนคิดถึงมากๆเป็นไง
เกือบสองเดือน ครับ เช่นกันครับ
อ่า
บ้างครับพี่พีครับ สบายดีไหมครับ
ก็สบายดีครับ แต่เจ็บนิดหน่อย
โอ้ไม่ใช่เดี๋ยวให้พี่พีทักทายแฟนๆหน่อยครับผม
<laughs> สบายดีแต่เจ็บนิดหน่อย ครับ สวัสดีแฟนๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะ
อ่า
มาเปิดเพลงให้ฟัง
โอ้ย
อ่า
ดีเลยพี่ดีเลยดีเลย
วันนี้มาเปิดเพลง เอ็ม วี ชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ
คนอะไรก็ไม่รู้ครับ
อ่าแค่ชื่อก็น่ารักแล้ว
เอ้ยคนอะไรก็ไม่รู้เอ อเออต่อเลยอันเดสนะเราต้องถามพี่พีนิดนึงนะครับว่าอ่าอันนี้เป็นการครบรอบกลับมานะต้องบอกว่า
อ่ะ
ครับ
เป็นครั้งแรกนะฮะที่หลังจากพี่พีไปยุโรปมา แต่เราจะมาพูดถึงเรื่องงานเพลงกันก่อน
ครับผม ครับ
ครับผม
งานเพลงของพี่พีนะครับเราพูดถึงเรื่องกระแสเพลงรักจนไม่รู้จะรักยังไง เป็นเพลงแรกที่พี่พีมาเปิดถูกไหมพี่กระแสเป็นยังไงบ้างพี่
อืม ใช่ครับ แฟนเพลงร้องตามกันได้
อ่า
ท่อนฮุกเนี่ยผมยกให้แฟนเพลงร้องเลย
เอ
<laughs> ตอนนี้ไปเล่นที่ไหนนะครับ
อ
แม้ทั้งไปเล่นที่ต่างประเทศก็แฟนเพลงก็รู้จักเพลงนี้ เพราะว่าการสื่อสารนะครับ แฟนเพลงก็ดูจาก YouTube บ้าง รายการแฟนทีวีของเราบ้างครับ
ยี่สิบหกล้านวิวแล้วนะครับ
โอ้ย
เพลงเนี้ยครับ
เยอะมาก
ครับผม
เยอะมากๆเลยนะครับ
เป็นไงโอ้โห
มา นี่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 อ่า
เนี่ยนี่ตามภาพเลยเล่นบนด่านฟ้าผมปลิวสลวยสวยเก๋ไปเลยอ่าคนดูเยอะมากนะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ได้ชมมิวสิกวิดีโอตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเรามาพูดกันหน่อยดีกว่านะอันเดสว่าเราก็มีเพลงที่สองอย่างที่เรารู้กัน
อันนี้มิวสิกวิดีโอใช่ครับ ใช่ครับ บรรยากาศดี ครับ
อ่า
ช่วงเพลงนี้เนี่ยเอามา
ช่วงนี้สงกรานต์
เออจำได้ใช่ไหมแล้ว
ครับ
อ่า
ก็ที่อยู่ในสวนมีพี่คนหนึ่งไปเต้นๆน่ะใส่กางเกงรัดๆนั่นแหละ
มาเต้นที่นี่ด้วย
อ่าใช่ไหมพี่เหนื่อยไหมครับพี่น้อง
อ่า
ครับผม
เป็นยังไงบ้างพี่กระแสเพลงนี้
ก็เป็นเพลงสนุกสนาน เพลงให้กำลังใจสำหรับทุกๆอาชีพ พี่น้องไทยทุกคนที่หนีเขาเรียกอะไรเดินทางมาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง
ครับผม
ก็เป็นเพลงที่ให้กำลังใจกันได้อีกเพลงหนึ่ง
โอ
ค้รับผม
ย แล้วก็กระแสเพลงนี้ผมต้องบอกพี่ๆตรงนี้เลยนะครับว่าแฟนๆขอมาเยอะมากขอพารายการแฟนคือเราเปิดแทบทุกวันอ่ะก็
ครับ ครับผม
อ่า
คือจะเห็นกางเกงฟ้าๆรัดๆเต้นทุกวันเลย
ขอบคุณครับ ก็ทุกคอนเสิร์ตผมก็จะนำเพลงนี้ไปเล่นด้วย
อ่ะ
ครับ เพื่อให้กำลังใจแฟนๆ
อืม
แล้วก็ร่วมเต้นร่วมสนุกสนานกัน
แฟนๆหน้าเวทีเต้นกันเป็นไงพี่มีแบบเต้นแปลกๆอย่างในนั้นไหมพี่
ก็นี้เต้นเต้นท่าเต้นของใน เอ็ม วี นี่แหละ
<laughs>
เต้นตามกันโอ้โหสารพัดครับ
สนุกสนานกันไปเลย
สนุกสนานครับ
ประเด็น Facebook วันนี้มีไหมครับผม
มีสิอันเดสประเด็นตั้งเลยดีกว่าตั้งประเด็นขึ้นมาเลยนะครับผม
อ่านั้นก็เอาเป็นว่าให้แฟนๆบอกเราหน่อยว่าคนแบบไหนที่เรียกว่าพรหมลิขิต
อ่าอันนี้ให้เข้ากับเพลงคนอะไรก็ไม่รู้ถูกต้องไหมนะครับส่งมาทางไหน
อ่า
ส่งมาทางไหนนะ
แฟนทีวีแฟนทีวีนะ Facebook ของเรานั่นเองนะจ๊ะ
ครับผมนะแต่ช่วงหน้านะครับเราจะได้มาพูดคุยเรื่องเพลงคน
เพลงใหม่
อ่าเพลงใหม่คนอะไรก็ไม่รู้กันนะครับผมผมรับรองว่าต้องถูกใจแฟนๆแน่นอนครับแต่ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ครับ
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเรา